การปรับเปลี่ยนพื้นผิวและเชื่อมโยงโครงร่างของวัตถุนะครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของ การตัดมุมนะครับ การตัดมุมโดยใช้ round edge แบบ variable radius นะครับ round edge ก็คือตัดมุมแบบโค้งมนนะครับ ถ้า ลักษณะแบบตัวอย่างชิ้นงานนี้นะครับ ก็จะมีการปรับค่า ความโค้งนะครับ เราเรียกว่า variable radius นะครับ ขั้นตอนการออกแบบมีดังนี้นะครับ คลิกที่เครื่องมือ New Design เพื่อสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ หลังจากนั้น ให้สร้าง รูปทรงตัน สักหนึ่งรูปหรือชิ้นงานสักหนึ่งชิ้นนะครับ ในที่นี้จะใช้ที่ ขนาด 330 คูณ 205 นะครับ 320 คูณ 200 นะครับ ใช้เครื่องมือ Extrude Profile ครับ เพิ่มความหนาหรือความสูงของชิ้นงาน ในที่นี้ใช้ ที่ 80 มิลลิเมตรนะครับ คลิกโอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะกำหนดการ ตัดขอบ ของชิ้นงานนะครับ คลิกที่ Select Edge เพื่อเลือกเส้นขอบของชิ้นงานนะครับ คลิกที่เส้นขอบ จากนั้นคลิก Round Edge ครับเลือกตัวเลือกแบบ variable radius นะครับ จากนั้นเราจะต้องมากำหนดค่าของ length กับ radius นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ length ก็คือเปอร์เซ็นต์ของความยาวนะครับ เช่น กำหนดค่าที่ 20% ของความยาว จะให้มีความโค้ง จากความสูงมัน 80 นะครับ จะให้มีความโค้งอยู่กี่มิลลิเมตร ถ้าเราบอก 20 มิลลิเมตร ก็จะต้องพิมพ์เลข 20 นะครับ ดับเบิลคลิกช่องต่อไป ที่ 60 หรือ 50 ครับกำหนดได้ ให้มีความโค้งอยู่ 40 มิลลิเมตร อย่างนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นดังรูปนะครับ ที่ความโค้ง ที่เปอร์เซ็นต์ของความยาวที่ 60% จะให้มีความโค้งเท่าไหร่นะครับ เช่นบอกว่า ความโค้งอยู่ที่ 60 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้ลักษณะดังรูปนะครับ ที่ 80% ของความยาว มีความ โค้งเท่าไหร่ อาจจะให้เป็น 15 มิลลิเมตรนะครับ ผลลัพธ์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าตรงกับความต้องการแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ จะลักษณะดังรูปครับ เช่นเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็สามารถทำได้ อาจจะใช้วิธีการคัดลอกนะครับ จะได้เร็วขึ้น วิธีการก็คือ คลิกปุ่ม select face นะครับ คลิกเลือกพื้นผิวที่ต้องการจะ Copy ก็คือส่วนที่ปรับมุมเมื่อครู่นี้นะครับ คลิก สังเกตอีกทีนะครับ คลิกนะครับ คลิกเครื่องมือ Copy จากนั้นคลิก select edge นะครับ คลิกเส้นขอบครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม paste นะครับ การทำงานจะเห็นว่า ชิ้นงานนี้จะมีลักษณะการกลับด้านกันนะครับ ตรวจสอบที่ browser pane ที่ชื่อว่า feature round 1ก็คือการตัดขอบครั้งแรก round 2 round 1 copy ก็คือส่วนที่เรา copy มานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปรับแก้ไขของตัวที่ copy มาใหม่นะครับ ให้คลิกขวาที่ round 1 copy เลือก redefine นะครับ ปรับให้มันเป็นลักษณะเดียวกัน คลิก reverse นะครับ คลิกโอเค จะได้รูปทรงที่มีการปรับความโค้ง ตัดมุมตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเซฟนะครับ เพื่อใช้งานในครั้งต่อไปคลิกบันทึกครับเซฟกำหนดชื่อไฟล์ว่า var radius นะครับเซฟ